อันนี้ทีแรกก็ดูเหมือนสถานการณ์จะเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งจังหวะที่ทีมโมเจรอให้หลอดเกิดขึ้นอยู่นั้นจู่ๆคาริตาเข้ามาล้วงเกรนเจอร์จนขิดปลายคาที่แน่นอนว่าเจกับคุณแม่ฟาซ่าก็ไม่ปล่อยให้นางหนีรอดไปได้หรอกจ้า
ที่
หลังจากที่ปิดคิวนางได้ ฟาซ่าก็แยกไปทำเลนบนในขณะที่เดียหลอดนั้นทำเลนล่างอยู่ส่วนเจเองก็วกกลับไปดูเลนกลางเพราะเห็นว่าซีซีที่ฝั่งตรงข้ามมายืนอยู่ที่หน้าป้อมแล้วซึ่งทันใดนั้นเองจอยก็โผล่ออกมาและปิดคิวคุณแม่ฟาซ่าไปได้แถมไปมาดันกลายเป็นเดียหลอดแม้จะไม่ปิดคิวชูได้แต่ก็ถูกซีซี
อยู่ แล้ว
shutdown ไปเช่นเดียวกัน สรุปแล้วตอนที่หลอดใกล้จะเกิดนั้นทีมโปเจก็เหลือกันแค่สองคนนั่นก็คือจูลงกับเจนั่นเองโหดูท่าจะต้องเสียหลอดให้กับทีมฝั่งตรงข้ามแล้วแน่ๆแล้วที่สำคัญมันเป็นหลอด enhance แล้วด้วย เจเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรทีแรกก็กะว่าจะเข้าไปก่อกวนให้พวกเขา delay การตีหลอดสักหน่อยแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายก็ถูกสวนจนขิดในพริบตาใช่แล้วจ้าสุดท้ายหลอดตัวนี้ก็ตกไปของทีมฝั่งตรงข้ามเฮ้อบอกเลยหนูว่าเชเกือบกระอักเลือดขิดก็แบบ holy shit กินเกมกำลังจะพลิกมันแรงมากเลยจ้ะเธอยังดีที่จังหวะนี้ซีซีเข้ามาล้วงฟาซ่าและแม้ว่าจะปิดคิวฟาซ่าไปได้แต่ก็ต้องแลกไปด้วยชีวิตของตัวเองเช่นกันซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นที่เลนกลางกำลังเกิด fight โคตรมัน โดยแม้งานนี้จอยจะสามารถปิดคิวเดียรอดไปได้แต่ก็ถูกเกรนเจอร์สวนกลับบอเช่นกัน และจังหวะนี้คือบักชูที่ฝั่งตรงข้ามโคตรมั่นกันจะเข้ามาล้วงเกรนเจอร์แต่กลายเป็นสุดท้ายก็ถูกจูลงปิดคิวไป งานนี้ทีมฝั่งตรงข้ามจะเหลือแค่เมกกับมาร์คแมน แต่ถ้าถามว่าคาริตาตัดสินใจถอยไหมคำตอบคือไม่จ้านางตัดสินใจเปิด ulti เข้ามาใส่พวกเจ๊ก่อนที่ผลสุดท้ายจะกลับกลายไปจบเหตุต้องเอาชีวิตมาทิ้งเอาไว้พร้อมกับที่ทำให้ทีมของพวกเจ๊มีโอกาสได้เคลียร์หลอดตัวนี้ไปในที่สุดจ้ะเธอ แต่ถึงอย่างนั้นความสูญเสียที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทีมของเจ๊เหลือป้อมแบบมินิมอลมินิใจเพียงแค่สองป้อมเท่ากับทีมฝั่งตรงข้ามแล้วจ้า นั่นแปลว่าหลอดตัวใหม่ที่กำลังจะเกิดนี่สำคัญมาก อยากกระนั้นเลยจังหวะนี้ทีมโมเจมีโอกาสได้เข้าไปช่วยกันรุมปิดคิวจอยไปก่อน และที่เป็นตาอ่อนซอนคือทีมโมเจมีโอกาสได้ปิดคิวมอสคอปไปได้อีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อนในขณะที่พวกเรานัว fight กันอยู่นั้นถ้าสังเกตบน minimap จะพบว่าบักชูหายไปตอนนี้นางจะไปปรากฏตัวเซอร์ไพรส์อยู่ที่หน้าบ้านใหญ่ของพวกเจพร้อมกับ wave creep ที่กำลังจะขึ้นบ้านของพวกเราแล้วโชคดีที่ฟาซ่าจูลงเกรนเจอร์ warp กลับไปทัน แต่ที่โชคร้ายดันกลายเป็นจังหวะนี้เจ๊ไปพลาดท่าด้วยความที่พยายามจะปกป้องเดียร์ลอดก็เลยต้องเอาชีวิตไปทิ้งเอาไว้ ยังดีที่ช็อตนี้เดียร์ลอดมีเกราะเกิดนางก็เลยฟื้นกลับมาได้แถมยังชิ่งหนีออกไปได้ทันและในจังหวะนั้นก็เป็นจังหวะที่หลอดตัวใหม่ได้เกิดขึ้นอีกครั้งแล้วจ้ะเธอเฮ้อแล้วตอนนี้จอยก็ขิดอยู่ด้วยแบบนี้ก็สวยได้สิจ้าทีมเจ๊ก็เลยมุ่งหน้าไปเปิดหลอดตัวนี้ โดยที่ลึกๆแล้วเจ๊ก็กังวลอยู่ว่าคาริตาอาจจะโผล่เข้ามาเซอร์ไพรส์เจ๊ก็เลยกดแจ้งเตือนไปแต่ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยจ้าคาริตาก็โผล่เข้ามาในจังหวะที่พวกเรากำลังจะตีหลอดได้สุดท้ายนางก็ปิดคิวเดียร์หลอดพร้อมกับลัดเอาหลอดตัวนี้ไปอย่างรวดเร็วทว่าแค่นั้นยังไม่หนำใจนางยังตามไป shutdown เกรนเจอร์ต่ออีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีดูเหมือนแต้มบุญทีมเจ๊จะยังคงไม่หมดทีมเจ๊ยังคงสามารถประคับประคองสถานการณ์ต่อไปได้ กล่าวคือพวกเราก็สามารถสวนกลับทีมฝั่งตรงข้ามอีกทั้งยังสามารถเคลียร์หลอดตัวนี้ได้อีกด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นการช่วยต่อลมหายใจของทีมเจ๊ให้ยังคงอยู่รอดต่อไป จนกระทั่งเหลืออีกไม่กี่สิบวินาทีหลอดตัวใหม่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่ในทันใดนั้นเองมอสคอปก็ปาหอกเข้ามาใส่ทีมโมเจก่อนที่นางจะ warp มาพร้อมกับที่ซีซีเข้ามาช่วยเติม damage จนสุดท้ายทั้งเกรนเจอร์และฟาซ่าก็เลยขิดไป เจเองเคราะห์ดีที่มี flicker ก็เลยหนีออกมาได้ แต่ที่เคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นทีมของโมเจเองจ้าคือจังหวะนี้ก็เหลือแค่เจ๊กับจูลงแล้วนอนในขณะที่หลอดก็เกิดแล้ว ซึ่งแน่นอนทีมฝั่งตรงข้ามย่อมไม่รอช้าเพราะเขาก็ตัดสินใจเข้าไปเปิดหลอดตัวนี้ทันที โดยที่จูลงทีมเจก็พยายามจะเข้าไปขัดขวางส่วนเจเองก็พยายามจะเคลียร์ wave กลางเพื่อรักษาป้อมที่มีอยู่น้อยนิดเอาไว้ให้ได้ และแน่นอนว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟสุดท้ายจูลงก็เลยขิดไป โดยที่ทีมฝั่งตรงข้ามเองก็ได้หลอดตัวนี้มาครอบครอง โอ้โหจังหวะนั้นหน้าเจเหลือสองนิ้วแล้วจ้าดูเหมือนว่าเราจะไม่อาจฝืนชะตาร้ายสินะเนี่ย แต่เอ๋ เดี๋ยวก่อนในขณะที่หลอดถูกปล่อยออกมากลับกลายเป็นว่าทีมฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้รอหลอดจ้าแถมผู้นางเองยังมาออกกันอยู่ที่หน้าบ้านใหญ่ของมูเจโดยที่ค่อยๆทยอยเข้ามาเปิดไฟใส่และด้วยเหตุนี้เองคาริตางถูกทีมมูเจสอยจนร่วงเช่นเดียวกับซีซีที่ถูกตอดเลือดจนเกือบหมดงานนี้ซีซีจึงต้องถอยกลับไปตั้งหลักก่อนที่ชูกับมอสคอปจะเข้ามาเติมและช็อตนั้นเองชูก็โดดเข้ามาเปิดไฟโดยมีจอยเข้ามาเติมอย่างว่องไวแต่พอสุดท้ายดันกลายเป็นเข้ามาเปิดก่อนได้ปูดซะงั้นจ้ะเธอและเชื่อจ้าหนูด้วยเหตุนี้ทีมมูเจจึงสามารถเคลียร์หลอดตัวนี้ไปได้อย่างง่ายดายโดยในระหว่างนั้นเดียรอดก็ request เจ๊มาว่าให้ใช้ ulti คอยล็อกมอสคอปเจ๊ก็ตอบโอเคไปและอยากระนั้นเลยจังหวะนี้เองเจ๊กับเดียรอดมาดักอยู่ที่พุ่มใครจะไปคิดว่ามอสคอปจะปาหอกเข้ามาตุ้มใส่ทีมโมเจ๊ละจ้าแน่นอนว่ามอสคอปก็ warp เข้ามาเจ๊เองจึงไม่รอช้ารีบใช้ ulti จับนางเอาไว้แต่ผลสุดท้ายนางก็หนีไปได้แถมนั่นกลายเป็นผลของ fight นั้นเดียรอดก็ขิดไปอีกด้วยและที่ต้องร้องห้วยที่สุดก็คือจังหวะนั้นอีชูพยายามจะลอยบ้านอีกแล้วจ้ายังดีนะที่ทีมโมเจ๊ไหวตัวทันไม่งั้นเนี่ยเจ๊บอกเลยว่าถ้าเราแพ้เพราะถูกลอยป้อมในอกแตกตุยแน่นอนจ้าหนูหลังจากนั้นหลอดตัวใหม่ก็ได้เวลาเกิดขึ้นอีกครั้งสารภาพตามตรงว่าตอนนี้นับไม่ถูกแล้วว่าหลอดเกิดขึ้นมากี่ครั้งแล้วเนี่ยแต่ที่รู้คือในตอนนี้จูล่องสามารถไป shutdown ซีซีได้ว่ายังไม่ทันดีใจก็ต้องร้องไห้ตายเพราะจู่ๆเนี่ยคาริตาสามารถไปล้วงเกรนเจอร์จูขิดไปได้โอเคแล้วหลังจากนี้ทีมเจจะทำยังไงต่อไปดีเนี่ยอย่างแรกเลยพวกเราก็เลยไปเปิด vision ก่อนแล้วก็พบว่าทีมฝั่งตรงข้ามที่เหลือแค่จอยกับมอสคอมเนี่ยกำลังตีหลอดอยู่เห็นมันนั้นแล้วเจ๊จึงไม่รอช้าตรงเข้าไปหาทีมฝั่งตรงข้ามเลยจ้ะหนูก่อนที่จะใช้ ulti ล็อกมอสคอปเอาไว้แน่นอนว่าพวกเราสามารถปิด kill มอสคอปไปได้ลำดับต่อไปพวกเราก็เลยขยับไปจัดการกับจอยและบอกเลยว่าจอยเองก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะใช้ spell ฟาร์มลัดเอาหลอดตัวนี้แต่ดูเหมือนนางจะโชคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะในจังหวะนั้นเองนางก็ถูกคลื่นจากหลอดเนี่ยยกขึ้นแล้วก็ทำให้ทีมมูเจสามารถปิด kill นางไปได้แถมยังกลายเป็นว่าพวกเราสามารถเอาหลอดตัวนี้ไปได้อีกด้วยอุ้ยหนูทีแรกเจ๊ก็กำลังฟินเลยจ้าว่ากำลังได้หลอดแต่พอเราเหลือบดูบน minimap เราพบว่าทีมฝั่งตรงข้ามมองกันหมดแล้วแล้วแบบนี้เจ๊จะรอหลอดอีกทำไมล่ะจ้าว่าแล้วทีมมูเจจะช่วยกันรุมขึ้นมาอย่างทีมฝั่งตรงข้ามได้แล้วกลายเป็นฝ่าย victory ไปในที่สุดจ้าเธอและแล้วแมตช์ที่ยืดเยื้อนี้ก็จบลงโดยที่มง เอ็ม วี พี ตกไปของเจ๊จ้าในส่วนของดาวนั้นอันที่จริงเจ๊ขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบดาวแล้วนะจ๊ะแต่ก็ตกกลับลงมาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะอีกไม่กี่วันกำลังจะ re-rank แล้วว่าแล้วผลประกอบการของหนูๆในซีซั่นนี้เป็นยังไงกันบ้างมาอัปเดตเจ๊ฟังกันหน่อยเร็วทุกคน